สวัสดีครับเด็กๆ พบกับครูอีกแล้วนะครับครูชื่อครูจับนะครับครับ วันนี้ครูก็มีกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆมาทำตามครูนะครับ ครับกิจกรรมนี้มีชื่อกิจกรรมว่าพับไปเล่าไปนะครับ ก่อนอื่นเรามาเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะครับ อุปกรณ์ก็ก็จะมีกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับ ครับครูก็จะเล่านิทานให้เด็กฟังแล้วก็ให้เด็กๆพับตามคุณครูไปเรื่อยๆนะครับ ครับนิทานมีชื่อว่าบ้านแสนน่าอยู่นะครับ มีบ้านหลังหนึ่งนะครับ มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ แสนน่าอยู่มากเลยครับ พอมองไปทางซ้าย มองไปทางซ้ายนะ มองไปทางซ้ายก็เจอทุ่งนาเขียวชอุ่มนะครับ เขียวชอุ่มเด็กๆก็พากันเดินเข้าบ้านไป เดินเข้าบ้าน พอมองไปทางซ้าย มองไปทางขวา มองทั้งซ้ายและขวาก็เจอทั้งเพื่อนบ้านใจดี เจอทั้ง คนลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับ ส่วนของหลังคา บ้านหลังนี้ครับ ก็มีหลังคาบ้านอยู่นะครับ หลังคาบ้านก็จะทำอย่างนี้นะครับ หลังคาบ้าน หลังคาบ้านก็มีสีสันสดใสสวยงามนะครับ พอเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ ฝนก็ตกโหมกระหน่ำ ใส่หลังคาบ้านอย่างหนักนะครับทำให้หลังคาบ้านเนี่ย ทรุดลงฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ฝั่งขวา หลังคาบ้านก็ได้รับความเสียหายนะครับ เกิดจากลมแรงแล้วก็ฝนตกอย่างหนักนะครับ พอฝนหยุดนะครับ คุณลุงก็ได้มาขุดดินขุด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 ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ขุดทั้งฝั่งขวานะครับ คุณลุงก็ขุดเตรียมดินไว้ ว่าจะปลูกต้นไม้นะครับ เพื่อช่วยลดโลกร้อนนะครับ พอขุดดินเสร็จคุณลุงก็พลิกหน้าดินขึ้นมานะครับพลิกขึ้นมานะปึ๊บ พลิกหน้าดินขึ้นมา คุณลุงก็ปลูกต้นไม้ทำให้ที่บ้านคุณลุงก็สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ แต่เอ๊ะอันนี้รูปอะไรกันนะ รูปอะไรกันนะ คุณครูมองว่าเป็นรูปเสื้อนะครับ เด็กๆได้เสื้อเหมือนคุณหรือยัง ครับ ถ้าใครได้รูปเสื้อแล้วเก่งมากเลยนะครับ ตบมือให้ตัวเองหน่อย ครับวันนี้ความสนุกก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ข้างหน้าครูจะมาให้เด็กๆทำตามใหม่นะครับ ครับ ขอบคุณครับ